ครับ
ครับครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ่า
ได้มาเจอตัวจริงๆครับ
อ่ามาเจอจริงเราก็
จริงตัวเป็น
FC ครับ FC แจ้งข่าวมาแล้วครับแจ้งข่าวมา เอ่อก็เลยมารอนิดนึงวันนี้อ่าก็เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับ FC จากที่ไหนเนาะนี่
ครับจากจันทบุรีครับมาเที่ยวสวนพิยาตวันนี้ครับ
ครับผมอุทยานบ้านสวนครับผม
นี่
ครับ
<laughs>
หมดติดตามดูทุกวันครับเดินตามพี่เขาในคลิปทุกวัน
เดินตามคลิปเลยฮะ
เดิน
โอ้เดินตามคลิปอ๋อไม่ได้เดินตามผมนะเดินตามคลิป
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ก็โอเคครับวันนี้ก็น้องๆอ่าน้องทางจันทบุรีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ
ติดตามทุกสองชั่วโมงเลยอะ
อ่าขัดใจไม่ได้เพราะว่าต้องให้แม่พ่อมาส่งให้ได้อ่าถามขาแล้วก็เลยก็ เดี๋ยวเราพาน้องเดินชมสวนเราคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าต้องรีบเดินทางกลับด้วยอ่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วแวะเวียนกันมาโอเคครับเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นก่อน ออฟฟิศผมยังไม่เสร็จเลย เรื่อยๆ
ดูบันไดก็รู้ครับ
ต้องปีน
สูงมากครับบันไดครับ
หอคอยด้วยเนี่ยมองเห็นกลางไกลเลย
ครับเพราะว่าอยากถ่ายมุมสูงบางทีมันจะสวยครับช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยก็เลยทำสูงๆใช่ใช่ครับผม
เห็นชอบมาทำอาหารแถวๆนี้นะ
บรรยากาศดีด้วยเนี่ย
นี่อะไรนี่
น้ำลง
ต้น
อันนี้เพกาเตี้ยครับ
นี่ไอ้ลิ้นฟ้าใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
คือลิ้นฟ้ากำลังปลูก
เลี้ยนฟ้าเพกาเตียมันอย่างเดียวกันนะ
อย่างเดียวกันครับ
นี่
บางแล้วแต่ชื่อเรียกบางบางที่เขาเรียกอย่าง
เมื่อวานไปเที่ยวโขงเจียมเขาทำลาบปลาปลาให้ให้ทานเนาะ อันนี้เป็นปลาบึกปลาเคิงอะไรน่ะ
ปลาเครื่องอ๋อ
ใช่เนี่ยกับลาบอีกสุดยอดเลย
ต้องชิมแล้วพี่เมนูนี้
ต้องอร่อย
เลยครับ
อยากกินปลาดุกหวานนะเดี๋ยวคงมีโอกาสหน้า
ปลาดุกหวาน
เมื่อวานไปไปไปโขงเจียมมา
ปลาดุกหวานจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ก็อย่างเงี้ยโดยรวมๆแล้วก็อาศัยอยู่แบบธรรมชาติอาศัยธรรมชาตินี่กำลัง เตรียมปีมาแล้วแต่ยังไม่ได้เพิ่มจะเพิ่มเต็มนี่แหละครับไว้นอนเล่นช่วงหน้าร้อน แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่มไปตรงไหนไม่รู้ว่าพี่ไก่
เห็นเห็นเขาเก็บแถวๆนี้เขาดูคลิปเขาเก็บเก็บ
ใช่ครับตรงนี้นะครับโอเค
เดี๋ยวก็จะตัด
เห็นแล้วแม่แม่เลยโอ้ลองดูนะลูก
อยากแม่เขาอยากกินตัว
หมักเลย
<laughs>
เนี่ยไผ่ป่าแล้วก็
มันจะนั้นเห็ดเห็ดโคนข้าวเหนียวให้เจ้า
ปลูกปลูกเพื่อประโยชน์หลายอย่างก็คือหนึ่งได้ปลาอาศัยอยู่สองได้หน่อไม้กินอันนี้คือไผ่ป่านะ
อืม
อ๋อไฟป่า
นี่คือไข่ปลา
ครับไผ่ป่า
ที่หลักเลยกันกันดินพังและสองคือ
การดินพังซุด
ให้ปลาอยู่
ที่ปลาอยู่
อ่าเราอนุรักษ์ช่วยด้วยคนหนึ่ง อันนี้คือเราก็เปลี่ยนแปลงสร้าง
อันนี้ขี้เหล็กใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่ อันนี้ผมก็ลองปลูกอันนี้ก็ผมเอามาจากเมืองเลย
นี่คือ
ไผ่ลวก ไผ่ลวก มาจากเขาเขาอ่า เขาอะไรนะภูหอ
คือหอจังหวัดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าผมเคยไปไปอยู่นู่นครับเคยไปบวชอยู่นู่น
อืม
เลยลองเอามาปลูกที่เราเป็นยังไงบ้างแล้วก็ รอดอยู่อยู่ต้นเดียวครับ
เราอยู่คนเดียว
ต้นเดียวเป็นอนุสรณ์ไว้ ผมว่าแซมไว้เพราะว่า
มะเขือ
ครับ
กินอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วก็
มันหลากหลากหลากหลายประโยชน์
กินเนาะปลอดสารพิษเนาะ
ครับ
ทุกวัน
ใช่แล้วเราเราวางใจเราปลูกเองเราเกษตรอินทรีย์
ปลูกเอง
อยู่ในสวนนะครับได้ดอก
อันนี้บ่อเลี้ยงปลา
ใส่เลยนี่
ครับผม
หมอหมอหน้าไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องบอกผมรู้
หมอนา
<laughs> เอาหมอหน้า
เห็นไหม เห็นในคลิปยังไงมาก็คืออย่างนั้น
<laughs>
เอาหมอหน้าตอนนี้ตัวขนาดไหนแล้วเนี่ย
เข้ามา
อ๋อสองนิ้วแล้ว
อืม
แต่ชุดชุดชุดนั้นหมดแล้วชุดแรก
ไม่ไม่ชุดชุดนั้นแหละ
เอาชุดนั้น
แต่ว่าค่อยๆโตเพราะว่า
แต่ก็เราค่อยๆกินเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ผมไม่ไม่ค่อยได้กินอะไรคืออาศัยเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ลองผิดลองถูกเมื่อเมื่อวานก็ลองเอาสาหร่าย
ใช่ใช่ผมดูอยู่
ใช่ไหมอ่าลองสาหร่ายเดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีตัวอื่นมาเลี้ยงแล้วก็เพื่อเปรียบเทียบแล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเพราะผมในคลิปผมบอกผมกำลังทดลอง
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าผมเลี้ยงมาไม่ผมบอกผมกำลังลองอยู่เออพูดความเป็นจริงให้ฟังว่าผมกำลังลองอยู่
นี่ก็ปลาหมอ นี่ใช่
ผม
ลองลองเขาลองมาเลี้ยงในบ่อนะปกติบ่อน้ำแล้วถ้าเลี้ยง ต้องมาเลี้ยง
อันนี้กบ
โอ้นี่กบ
หมอนานี่ย่างอร่อยนะ โอ้เริ่มเทิมเลย
ใช่แล้ว
นี่พีคสุดนี่ อะไรนี่ปลาดุก
ปลาดุกครับ
ปลาปลาดุกหวาน
ปลาดุกหวาน
ตัวนี้ไม่ว่าปลาดุกหวานเหรอ
อย่างที่ผมบอกครับดูน้ำอ่ะเห็นไหม
ครับ
ครับ
ดูน้ำที่ผมเลี้ยง
น้ำน้ำน้ำสีสวยเลยเลย
นั่นแหละคือที่มาของเนื้อที่เขาหวานเพราะน้ำคุณภาพดี ดินที่นี่มัน
ต้องถ่ายน้ำบ่อยใช่ไหม ที่หวานเนื้อหวานอ่ะ
อาทิตย์ละครั้งตีไปอาทิตย์ละครั้งคือหลักๆแต่ถามว่าถ้าเราจัดบางทีผมก็ต้องปล่อยวันสองวัน
ตัวใหญ่นะพ่อ
อันนี้ทำงานคันนู้นครับที่ที่ใหญ่อยู่ทางนู้น
อันนี้ที่กลางกลาง
อันนี้ปลาดุกอะไร
กลาง
ปลาดุก
กลางก็หลายหลายกิโล
ไม่แน่ใจว่าปลาดุกอะไรนะปลาดุก
สามสาม
ปลาดุกอะไรนะท่านยัด เป็นปลาดุกอะไรนะ
พันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรนะ
ปลาดุกพันธุ์อะไร
อ๋อนี่มันไอ้รัสเซีย
บิ๊กอุยอะ
เอารัสเซียอ๋อ
รัสเซีย
บิ๊กอุยนะฮะ
อืม
รัสเซียบิ๊กอุย
บิ๊กบิ๊กโอย
เลี้ยงน้ำนิดเดียวเองเนาะ
เราเรา เราเลี้ยงแบบเศรษฐกิจมันง่ายตรงที่ว่าเมื่อเราดูแลระบบน้ำได้หนึ่ง
ใช่ครับ
เนื้อปลาเขาจะไม่มีกลิ่น
หรือว่ามันต้องเป็นตะไคร้เลี้ยงมันจะไม่แพ้เนาะ
อันนี้คือจริงๆเมื่อเราอาบน้ำทุกวันไหม
ครับ
ปลาอันเดียวกัน ถ้าเราเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำได้บ่อย ตัวเขาสะอาด บางบางทีบางคนเนาะที่เขาไม่ค่อยมีน้ำไอ้เพื่อจะมาระบายออกเงี้ยเนาะมาเปลี่ยน บางทีไว้นานจนปลามีกลิ่นอ่ะ
มาพอดีน้ำเขียวเลย
ใช่นะเขียวเลยอย่างเงี้ยผมว่าเราก็จะลงเราปล่อยลงไปนู่นเนี่ยปลาสลิดปลา
ปลาสลิดอยู่ด้านล่างนะครับ
ตอง
อืม
ปลาตองนะก็จะรับเศษอาหารอะไรอย่างนี้อย่าง
เต็มเลยอยู่ข้างล่าง
ปลาสลิดอยู่นู่น
นี้ไป ครับผม
ปลาสลิดปลากายใช่ไหมเขาเรียก
ใช่
ใช่ครับ
ปลากายบ้านเราทางเมาไม่เรียกว่าปลาตอง
มัน อ่าปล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 าตองปลาตองไม่มีจุดครับอันเดียวกันเลยเพียงแต่เขาไม่มีจุดแต่ถ้าปลา
ใช่มันต่างกันมันไม่มีจุด
อืมมันเป็นเป็น
กรายจะจะมีจุด
ปลาสลิดมีจุด
จะมีจุด
อันนี้จิ้มพริกได้เลยเนี่ยเนี่ย
มี
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ใครเอา
ซุ้มต้นโมก
พี่พี่ยัดเอาไก่มาวางไว้ใช่ไหมเอาไก่เอาไก่มา
เอาไก่อยู่ตรงโน้น
<laughs> เอาไก่
เอาไก่
โอ้แบบ
มา
คือแบบอยากอยาก
สุดยอดเลย
ไม่พี่เคยดูนะไงผมของทางเหนือ ไก่ที่เขาถ่ายบางทีเขาเรียกซุ้มไก่ชนเนาะจะมี
อ๋อใช่
มีสวยๆก็เลย
ที่ที่ที่เด็กที่เด็กมันเป็นสองคนปล่อยเปล่า
อะไรแนวๆเนี้ยก็เลยว่าเอ๊ะลองลองเอาไก่เรามาวางในซุ้มถ่ายรูปก็สวยเลยมันเหมือนแบบ
สวยนะ
มันซุ้มรังอ่ะมันเหมือนซุ้มรังงูอะไรเงี้ย
พ่อต้อง รูปสวยมากเลย สวยมาก ไอ้พี่ยัดตักแต่งเองตลอดเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้อันนี้พักไงเขาเลยว่าเดี๋ยวเพราะว่ามันที่แฉะมีแต่น้ำมันตัดยากก็เลย ต้องปล่อยให้เขาถ่วงน้ำหนักก่อนข้างนี้ เพราะเขาจะได้ดึงกันไว้อย่างนี้ก่อนถ้าผมตัด
เนาะ
ถ้าผมตัดข้างนอกออก เขาจะหุบเร็วไงมันจะต่ำให้เขาดึงดึงกันไปที่ก่อนพอเดี๋ยวร้อนๆหน้าแล้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเริ่มตัดฝั่งนู้นออกพอตัดปุ๊บมาชนกันเขาจะดันกันขึ้นอยู่
จริงๆไม้ต้นโมกนี่มันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้เลื้อยนะครับแต่เราทำทำให้เป็น
ก็นี่ไงสไตล์บ้านสวนสไตล์บ้านสวนก็ต้องอย่างนี้เลย
พลิกแพลง
ต้องแบบแนวแนว ใช่ครับอ่าก็โซนหลังก็เป็นพวกหมากอะไรต่างๆ แต่ว่าปีนี้ก็คือมีแผนคร่าวๆปีหน้า จะถมดินข้างหลังอีก เพื่อจะ ปลูกกล้วยปลูกอะไรเสริมเพราะว่าน้ำแฉะกล้วยกับชะงักเหมือนตรงนี้เนี่ย
ที่ที่ตรงหมากตรงนั้น
นั่นไงปลาปลาปลานั้นเมื่อวานอ่ะที่พี่อัพไป
อ๋อใช่ปลาหลุม
นี่
ปลาลุมปลาลุมอยู่นั่นแหละ
ที่ขุดต้นโมกไปพอน้ำแห้งเอ้าไปอยู่ตรงนั้นเฉย
มันมันเข้ามาครับน้ำเข้า
ใช่ใช่มันขึ้นจากข้างล่างมามีท่อตรงซึ่งท่อ
เอ๊ะทำไมน้ำน้ำมันขึ้นมันขึ้นมันลงหรือว่าฝนตกครับ
หนุนมาจากข้างล่างนู่นเลยเป็นห้วยไงข้างล่างเป็นห้วย ช่วงปีอะไรห้าห้าไหนนะที่ท่วมห้าสี่ป่ะห้าสี่ห้าเจ็ดนะ ที่ท่วมหนักๆทั้งกรุงเทพทั้งอะไรนะตรงนี้ปริ่มหมดเลยครับ
อืม
รถออกไม่ได้หนึ่งอาทิตย์
ห้าสี่
พอถนนขาดถนนขาดหมดเลยก็เอาตามนั้นเลยเอาท่วมก็ท่วม
โอ้พี่เลยพลิกแพลงเอาใช่ไหม
ก็เลยพลิกแพลงเอาว่าเอาเราจะเอายังไงโซนไหนประมาณไหน
มะละกอมังคุด
ของเราก็ปลูกล้อมรอบบ้านเราทั้งหมด
ครับผม
อืม
แก้วมังกร มีขมิ้น
โอ้โหมะโก
โดกโดกดกแม่แม่
มะกอมะกอเลย
ซุปเปอร์ครับ
ชอบเลย
ไม่ชอบมะกอเลย
ซุปเปอร์ครับ ซุปเปอร์มะละกอครับ
มันโดกดก
ดกดกมาก
นี่มะกอเลย
ไม่ดกธรรมดาดกดก
เนี่ยซุปเปอร์มะละกอ ใหญ่เกิน
เอานี่นี่ลำไยเหรอหรืออะไร
ที่ไหนที่เขา เนี่ยเขา
มังเอ้ยละมุด
เฮ้ย โอ้
งามละมุด
เนี่ยหลักการก็แค่นี้
เหมือนมีคนเหมือนจ้างคนโรยปุ๋ย
เยอะกว่าปีที่แล้ว ดกดกมากปีนี้ดู
อืม
ใช่ครับนี่คือในส่วนของตัวถ้าเราผมเลี้ยงไก่ไก่ชนด้วยบางที
อืมไป ได้ กินนอนกินอะไรให้ได้เลยนะ
ใช่ครับหลากหลาย
พูดถึง
คิดง่ายๆเนาะ <laughs> ผมชอบเลย
ก็คิดง่ายๆทำให้ง่ายแล้วมันก็จะได้ง่ายด้วยไง
ง่าย
ถ้าคิดให้ง่ายมันก็ง่ายนะพี่นะ
ก็ ง่ายก็ง่ายว่าแต่ว่าแต่คิดยากแล้วโอ้กว่าจะได้ทำไง
อืม
กว่าจะได้ลงมือ
อืม
ตัวนี้อันนี้ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าทางจันมีมีมีไหม
อะไรนะ
ชำมะเลียง
ทำมาเรียง
รู้จักไหม
พ่อพ่อน่าจะรู้จัก
อะไร
ต้นชำมะเลียง
ชำมะเลียง
ครับ
อืมรู้จักไหม
รู้จักไหมพ่อ
นะครับผมก็ไม่ไม่ไม่
ไม่
รู้จักไหม
ไม่รู้ว่าเขตฝั่งนู้นเขามีหรือเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่เคยเห็นกันนะชำมะเลียง
ลูกเขาจะสวยนะสีชมพูม่วงดำแล้วแต่โปรช่วงสุก
นะ เห็นแต่มามาปิงเขาเรียกมาปิงอะเคยเห็นอยู่
มันเนี่ยมันอันนี้ก็มัน
มะปริง
ที่อยู่ตามห้วยตามอะไรมันปลูก เดี๋ยวจะมีมีคลิปขุดให้ดูไปที่
กินได้ไหม
ได้ครับที่เป็นกลมๆเหมือนเงาะแต่เป็นออกสีเผือกๆอ่ะ
มุมกลมเหมือนเงาะ
อืม
มันขนๆอ่ะคล้ายๆเผือก
มีขนด้วย
อ่า
เขาเรียกมันอะไรนะ
ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกมันอะไรไงแต่คือกินปกติแต่เราไม่รู้ศัพท์ภาษา ตัวตัวภาษาไทยเขาเรียกแต่เขาอยู่ตามห้วยริมห้วยที่คนเขาชอบขุดขายเหมือนแถวช่องจอมเต็มตามตลาด
เออมันอะไรอะมันมันน้ำตาลน้ำตาล
เขาจะมีมันเทียนมันอะไรหลายอย่าง
นี่มะพร้าวเงินออมเนี่ย
อ่า
<laughs> เนี่ยเอามาเผาเงินออม
ก็ นี่เขา
ไม่ออมแล้วครับเนี่ยงอก
<laughs> งอกแล้ว
ออมไงออมออมเพื่อจะปลูก
เยอะ
เปิดตัวใหม่เปิดตัวใหม่
ต่อไปไม่เขาสั่งไว้ไม่เห็นมาเอาเขาสั่งไว้ไม่เห็นมาเอาจองไว้
อ๋อ
นี่ก็คือเนาะวิธีคิดเหมือนที่พี่บอกง่ายๆเพราะว่าเงินออมก็จริงๆก็เราไม่เคยสนใจเขาเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพอเขามาเก็บเก็บ
เราเพิ่งออกมาเนี่ยใช่ไหม
เอาเขาเก็บเก็บก็ขายครับเอามาได้สองสามร้อยโอเคตรงนี้
อ่า อ่า
จริง คือเราพลิกแพลงชื่อที่ให้มันเหมาะกับงานที่เราจะสร้างมากกว่า ให้คนเข้าใจมันจะมองครับเออมะพร้าวก็คือมะพร้าวงั้นคุณคิดว่ามะพร้าว ตั้งคำถามมาสิบคำถามเกี่ยวกับมะพร้าวแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้
อ่า
มะพร้าวมีประโยชน์หรือมีโทษหรือมีอะไรคุณจะรู้ทันทีเลยแต่ถ้าเราคิดว่าเออก็มะพร้าวครับก็จบ
ก็มะพร้าว
ครับก็จบ
จะจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไว้
ใช่ครับ
<laughs> จะเอาก็เอาไม่เอาก็ปล่อยไว้
ใช่ครับ
นี่คือฝรั่ง
ครับ
นี่ผมชอบชอบอย่างคือพี่ยาเขาปลูกเม็ด
อันนี้
อืม
ใช่
มีปลูกเม็ดกับกับกับชำ
มีไงห่อไว้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับตอน
เพราะอะไรเพราะเพราะอะไร
ได้ยัง
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บป่าครับ
โอ้ยยังยังยัง
ส่วนใหญ่จะแข็งแรงกว่าถ้าเป็นเม็ด
เพราะว่า ว่าคือหนึ่ง เวลาอันนี้นี่อันนี้คือเอ่อลูกของต้นนี้แหละ
อืม
ก็เลยเก็บไว้อะ มันเพราะมันอยู่ห่างกันแล้วก็เลยว่า คุณภาพจะต่างกัน
นี่หล่นเหรอหรือปลูก
หล่นครับตัวนี้หล่นแล้วตัวนี้ผมก็เลยขึ้นตัวนี้
หล่นแข็งแรง
ก็ดูลักษณะคือถ้า ถ้าเขามีรากแก้ว เม็ดเนาะการตอนมันจะต่างกัน
คุณภาพมันแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะแข็งแรงก่อนกว่าจะพอเริ่มติดติดลูกทีนี้คือเหมือนคนเขาจะพร้อมในที่ในการที่เขาจะติดลูก
อันนี้คือกะวานแน่ๆเลยใช่ไหม
กระวานแปลว่า
คาที่
ข่าเหลืองครับ
ข่า
อ่ามองไงกะวาน
กระวานนี่คืออะไรครับ
จ้ะ กะวานทางจันทบุรีกะวานเขาไว้แกงป่า
กะวาน ใช่แกงป่าแกงอะไรหอม
อร่อยเลยเนี่ย
มันเหมือนขาไหมครับหรือ
หัวจะขาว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 แกงป่า
ขา
ขาว
กะหวา
อ๋อ
ใช้
ขาวครับ
คล้ายๆพันธุ์ตระกูลเดียวกันอะ
ตระกูลเดียวกัน
ครับลองเขาใช้ทำแกง
ว่ะอ๋อ
จะอร่อย
ป่าแกงอะไรเงี้ย
ทำแกงป่า
อ๋อ
อืม
แกงป่าเซนตุ้งอะไรนี่เคย
เดี๋ยว
ก็จะมีมีหลากหลายตรงนู้นก็จะเป็น
ได้ยินไหมเนี่ยเขาใส่พวกกะวาน
อ๋อ
กระชาย
ที่โน่นอ่ะถ้าไปเจอไหนป้ายแกงป่าเซนตุ้งก็จะใส่ตัวนี้เป็น
ขมิ้นอะไรอยู่ตรงนู้นทั้งหมดอันนี้คือเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ
เอกลักษณ์
ใต้ดิน
คือแกงจันทบุรีจะมีแกงพวกนี้
สาคู ก็ปลูกมีไหม รู้จักว่าสาคูอยู่ใต้ดินขาวๆต้นสาคูอ่า มีหลากหลายแบบบ้านๆข่า
อ๋อสาคูด้วยอืม
ข่าป่า รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
มีนิดหน่อยแบบแบบบนแต่ละพื้นที่
ข่าป่าไม่รู้ ไปถ่ายคลิปต่างจังหวัดนี่แหละ
นึกไม่ถึงว่ามีก็มีนะเนี่ยมีหลายอย่าง
แล้วคุยคุยทางนี้ก่อนเดี๋ยวพาน้องไปดูข่าป่า
หลากหลายอย่างมากเลย
ครับอ่าอันนี้จะเป็นนี้นะครับ จะเป็นน้ำที่
เออน้ำนิสัยเนาะ
ที่สูบใส่ตรงบ่อปลาเมื่อกี้ครับ ที่เปลี่ยน
อ๋อเอาเอาตัวนี้ไปใช้เป็นน้ำดี
นี่ครับเขาก็จะมี ใช่ครับผม เป็นน้ำที่เอาไว้เวลาถ่ายแต่ละสัปดาห์
โน่น
ครับจะเป็นน้ำนี้เลย
อืม
แต่น้ำสวยมาก
ลึกไหม
ลึกครับ ลึกลึกลึกมาก
เอ๊ะทำไมเป็นสีไม่เหมือนกันกับทางนี้
อันนี้คือมันยังท่วมอยู่ที่ผ่านมาฮะจะลดลงแต่นี้มันเริ่มใสครับ แต่อันนี้มันจะไม่ท่วมมันจะคงอย่างนี้ไปอยู่ แล้วก็เวลาสูบไปปุ๊บมันก็ออกใหม่
ปลูกฝรั่งเต็มเลยนะ
อืม
ฝรั่งนี่ขึ้นชื่อครับที่นี่ว่า คุณพ่อเนี่ยก็จะปั่นจักรยานไปขายอยู่สามหมู่บ้านเนี่ย บางทีแค่หมู่บ้านเดียวหมดอะ
อืม
เหรอ
ฝรั่งอะคือแบบ
น่ะ
คือมันดักเลย
โลเท่าไหร่ขายในหมู่บ้านเราเนี่ยแล้วเรากินราคามันไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพง
เออ เหมือนเขารับต่อต่อไง
อ่าใช่
อืม
ที่เขาน่ะรับต่อต่อกันไปคนกินก็คือไงคนผู้บริโภคก็แพง
อืม
อย่างเงี้ย
ครับอืม
ใช่ นี่คือได้กิน
ไม่มียาปลอด
ใช่ใช่
อืมใช่ครับผมใช่
สารแน่นอน
ล้อมรอบหมู่บ้านใหญ่ทั้งหมด
แล้วนี่ก็จะมีสูตรแบบมันจะกรอบหวานแล้วก็ออกเค็มๆนิดๆครับ
แล้ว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 ทุ่งนานี่ใครที่ชอบที่ชอบแบบ
สูตรของเขาด้วย
สาหร่ายสาหร่ายไทย
สไลด์ไทยสไลด์น้ำจืด
อันนี้ก็ปลูกเมล็ด
สาหร่ายไทยใช่เขาเรียกเทาไหม
เทาครับ
ใช่
เทาคนอีสานเรียกเทา
เอา
เทาครับผม
เทาน้ำจืด
ใช่ครับผม
แม่ต้องไปตามคลิปนี่เขาลุกเขาไป
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงไหนเนี่ย
บ้านเราก่อน
กระแยง
ขะแยงครับ
กระแยง
ขะแยง
เดี๋ยวพี่พี่ยาเรียกเรียกผักอะไรนะตอนนั้นเดี๋ยว
อีออม
อีออมคุณออม
อีออมอีออม คุณออมคุณออม
คุณออมคุณออม
ออมนี่คนจันทร์เขาเรียกผักผักชะออม
ผักชะออม
ชะออม
ชะออม
แต่ทางภาคอีสานเรียกผักกระแยง
เนี่ยคือคือครู คือผมชอบอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนไอ้
หอมดอกกระแยง
ชวาตัวกโตวา
อ๋อ
คือพี่คือบางทีเรา
อืม
พริกหาตามตามตาม
ไม่รู้
อืม
เราไม่รู้ก็ทำเพื่อได้ความรู้จากคนอื่นที่เขาดูแล้ว
อืม
ก็คือได้แลกเปลี่ยน
ได้ได้เปลี่ยนใช่ใช่
คนอื่นเข้ามาอ่านคอมเมนต์จากที่ไม่เคยรู้เอาเอ้าทางเหนือเขาเรียกอย่างนี้เหรอ มันมีความสุขตรงนี้ด้วยอ่าเราได้แลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แล้วไม่กล้าทำไม่รู้ก็ถามอ่ะให้เขาเขาดูเราแล้วเขาก็ช่วยตอบเราสิเออ
ใช่เขาได้ดูคลิปก็ตอบ
ชะออมชะออมของภาษาทางจันทร์ตราดผักชะออม
ชะออม
ชะออมชะออมตะแยง
ชะออม กระแยงก็คือ
ไงปุ๋ยมาลงแล้ว
มาปุ๊บ ต้องน้องไม่ได้คิดเลย
ปุ๋ยมาลงแล้ว
ขี้
ใช่แล้วครับ
ขี้ไก่มาลงให้
ปุ๋ยมาลงแล้ว
ไก่มากินน้ำไก่ขี้ให้
กินน้ำเสร็จ
ใช่ครับแล้ว
ปุ๋ยมาลงแล้ว
ตรงนี้ก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับโคนตัวนี้ด้วย
อืมอืม
ปุ๋ย
ไหนเขาจะกินเขาจะเขี่ยอะไรเขาจะ
ลงปุ๋ยแล้ว
ใช่ครับ
ขี้เสร็จเลย
คือพร้อมพร้อมครับกินแล้วก็หยอดปุ๋ยให้
หยอดปุ๋ยให้
กินแล้วขี้แล้ว
เตรียมพร้อมเลยเตรียมเตรียมพร้อมมาเลย
แล้วขี้กินน้ำ
กินแล้วขี้
ลองมา
คือบางทีผมก็ต้องลองเหมือนกันว่าเออถ้าเราทำให้หนึ่ง
เลยง่าย
มันก็ช่วยคลุมโคนต้นด้วยส่วนหนึ่งกันไก่
อืม
อืม
กันกันไก่เขี่ยแต่เขามากินน้ำได้
อืม อ่าใช่
คือถ้าเขาเขี่ยเขาจะเขี่ยอยู่แค่อย่างนี้
อ่าอ่าอันนี้
แต่ถ้าไม่
แล้ว
ขี่ไม่ได้
ไม่มีตรงนี้
แล้วแล้วแล้วทำไมเขามีตรงนี้ให้ด้วยปกติเราปาดเฉย
อ๋อมันเป็นเส้นเส้นไหนนั่นลวดครับ
ๆอืม
มันจะบาดขาไก่ครับ
อ๋อ
โอ้น่ะเห็นไหมน่ะ
พลิกแพงเอา
นี่พริกนี่แค่นี้ก็พริกแพง
อือฮึ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สะบัดขาไก่ของเราเลี้ยงเลี้ยงไก่ไก่ชนนะบางทีพอมันมีปัญหาเรื่องฝ่าเท้า
บางบางคนนะ ต่อให้จบสูงเท่าไหร่เขาไม่ได้คิดถึงจุดแค่นี้ บาทก็บาทปาดเฉยๆก็มาวางให้มันกิน
ครับอันนั้นคือผมว่าไม่มีอะไรตายตัวทุกอย่างพลิกแพลงได้เสมอ
นี่เขาก็แค่เนี้ย
อืม
อืม
มันก็
ก็อย่างที่น้องเข้าใจอ่ะคือเห็นปั๊บผมผมคุยหลายครั้งแล้วว่า
ไอ้พวกนี้ต้องให้ประสบการณ์
อืม
อย่างน้อยเขาคือโรงงานหยอดปุ๋ยให้ผม
อืม
ครับ
เขาก็เดินกินถามว่าเอาข้าวเปลือกมาโยนให้ทุกวันเขาได้กิน
อืม
จริงๆก็นั่นแหละคือเราโยนปุ๋ยคิดง่ายๆเขาก็กินเดี๋ยวก็เดินกระจายของเขาเอง
อืม
ครับ
อืม
แล้วพี่ก็เอาวัวมามันมานอนเล่นแถวนี้มันก็กินก็ขี้
ไปเรื่อยๆใช่ครับวัวก็นอนอยู่เพราะเพราะเป็นเป็นดินใหม่ไงเราต้องพอสักพัก
มันก็ปรุงดินในตัวเลยฮะ
เดี๋ยวผมก็ต้องปรับปรุงดินเพิ่มให้เสมอไงเอามาเพิ่มปุ๊บ ดิน ผมผมปุ๋ยเลยปุ๋ยนี่จะอยู่ข้างล่าง
อืม ก็เป็นปุ๋ยอืม
อ่าตอนนี้ รากไม้เขาก็จะแทงขึ้นมาทันทีเลย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่แทงเขาจะแทงลงล่างแต่ถ้ามีดินใหม่ลงปุ๊บ เขาจะแทงขึ้นเฉียงเฉียงมามาเจอปุ๋ยพอเขาเดินมาไงรากเขาจะดึงออกมา
อืม
ทีนี้ก็หึมเลย สบาย
บายทีนี้
เออ
อะไรนะเป็นหมากฝรั่งก่อน
หมากฝรั่ง
ครับอันนี้ไงหมากฝรั่ง
หมากฝรั่งอันนี้หมากฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะบอกอ่าอะไรบอกเทคนิคการปลูกอะไรปลูกบวบ ให้ได้ให้ให้ได้ผลสูงสุด
อ๋อปลูกบวบโอเคยังไงครับยังไงครับ
โอ้โห สูงสุด
เนี่ยอันนี้คือบวบนะ
เออบวบ
จะบอกผลยังไงผลสูงสุด
อ๋อขึ้นไปดู
ขึ้นไปอยู่บนนู้น
เราไม่ได้แต่มอง
ก็ได้เลยเอาผมจะบอกไง
แก่แล้วจะไม่ได้กิน
ผมจะบอกไงเทคนิคจะบอกให้ได้ผลสูงสุดเนี่ยอยู่บนนู้น
เทคนิคใช่ไหมเทคนิคการปลูกบวบที่ได้ผลสูงสุด ผ่านฮะมุมนี้ผ่านให้ให้ให้
ไม่เถียงไม่
ไม่เถียงเลย
ปลูก
เลี้ยงมดแดงเหรอ
ไปตามเชือก
นี่ผมผมบอกพ่อที่สวนแล้วพ่อฉีดพ่นยาพ่นพ่นพวกพ่นพวกพันไม้ทุกวันพ่อถามปัญหาจะแก้เรื่องหนอนเรื่องหนอนแล้วต้นอะไรแมลงแล้วต้นยังไงผมบอกทำ
อ๋อ
อุ้ยมะกรูดเนี่ยตัดไปขายได้เนี่ย
แบบพี่อ่ะ เอาเชือกลากลากตามต้น
ก็ผมเตรียมไว้
อะไรนะครับ
ระหว่างต้น
เนี่ยตัดไปไปขายได้
ใช่ครับก็ก็เพียงแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยได้ขายไม่ได้อะไรเพราะว่าเรื่องการกินมากกว่าเพราะรายได้ผมมองแค่หลายๆเช่นขายปลาขายอะไร
อืม
เพราะผมมันมันมันอยู่อยู่ตัวแล้วเรา
จริงๆมันขายได้ทุกอย่าง
อยู่ตัวแล้ว
ไม่ต้องไป มากมายถามว่าแต่ถ้าถ้าจะขายจริงคือมันจะมีเจ้าที่ผมเข้าไปติดต่อไว้ อย่างข่าเหลืองบางทีเขาก็มาขุดเป็นช่วงๆ
อืม อ๋อ
อ่าคือเราไม่ต้องไปเดือดไปร้อนข่าก็อยู่ของเขาไปวันไหนที่เขาจะมาขุดไปขายตลาดโอเค
อ๋อนี่นี่ก็ขุดเองเหรอ
ใช่เขาขุดเอง
เออ
ตอนละสอง
คือเราทำยังไงให้
อืม
เราเราก็แค่เนี้ยทำยังไงมัน <coughs> ง่ายขึ้น
อืม
เราปลูกได้
นี่มะกรูดมีลูกด้วย
อืม
นี่เต็มเลยครับ
มันขุด ขุดตัวเอง
ครับ
เต็มเลยผมนี่สามสี่ต้นอยู่หลังครัวไงผมยังมีเยอะ
อ๋อ
ก็เนี่ยอันนี้ผมก็เริ่มเริ่มขยายนี่ผมยิ่งทำคอกไก่ต่ออีกใส่เข้าไปข้างใน
ในซุ้มนี้อะไรนะในเกาะในเกาะ
ในเกาะครับ
ในเกาะ
อืมไก่เกาะเอ้ยเกาะไก่
หรือว่าจะ ไก่
เกาะไก่
ไก่เกาะเกาะไก่ไง
ไก่ เกาะไก่
เกาะไก่
ทางจันทร์มีเกาะอะไรนะ
เกาะเกาะอะไรเกาะนมสาวเกาะนมสาว
ไม่รู้มันจะเป็นเกาะไก่
เกาะไก่อยู่เนี่ยเกาะไก่
ผมจะเลี้ยงไก่ในเกาะไง
ไก่อยู่ในเกาะออกมาไหมเนี่ย
ไก่อยู่ในเกาะไง
นี่
หนีเกาะมั้งวะ
นี่บันได
จริงๆผมทำอะไรก็เน้นความสนุกสนานทำแล้วมันสนุกจริงๆก็อย่างเนี้ยมันต้องอะไร
ใช่ใช่
ผมดูผมยังสนุกตามเลยนะยังอยู่แค่ดูผมก็จะ
มากมาย
ตายตายที่ตกปะเนี่ย
ไปเรื่อยเลย
โอ้ที่ตกฝั่งนู้นนะ
ไม่จะจะตกไหม
อ๋อ
เล่นมุกอีกแล้ว
ไก่ไก่ไม่ตกครับ
ไอ้ไม่ตกอะแต่คนไม่นะ
ฝรั่งหวาน
แต่
ฮะ
หวานกรอบ
แต่ของของพี่นี่ไม่ไม่ไม่เคยใช้ปุ๋ยอะไรไม่ใช่ใช้พ่นยาไม่มีเลยฮะ
พันเป็นพันกลม ผมไม่ผมไม่เอาเลยคือผมบอกผมไม่ใช้เลยอ่ะ
พ่อพ่อ มะนาว
มะนาวไร้เมล็ด
โอ้โหทำไมดกขนาดนั้น
โอ้โห
นี่ไรเมล็ดครับเนี่ย
ครับผมมะนาวไร้เมล็ด
ทำไมดกขนาดนั้น
ที่บ้านเขาเชียร์มะนาวกันก็ชอบมะนาว
เอาเหรอ
โอ้โหลูกเท่ากำปั้น
อ๋อ
โอ
ไรเมล็ดเหรอ้
ครับ
อยากได้พันธุ์เนี่ย
ดกนะ
แล้วมีเทคนิคไงครับปลูกอะไรเงี้ย
นู่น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 เหลืองเหลืองนั่นนู่นนวลน่ะ
เก็บเลยก็เลยเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากมายอย่างนี้นะก็
ทางนี้ก็มีครับแม่
เออ
ดูแลปุ๋ยเขาทำไม
ขอเก็บได้ไหม
เก็บเก็บเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายไม่อะไรครับปลูกให้มีปลูกให้มีก็
มันสุกแล้ว
สิบสองสามลูกเลยครับเผื่อไปใช้ประโยชน์อะไร
นี่เหรอ
ว้ายหล่นแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่กับผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเหยียบให้แม่ เนี่ย
อันนั้นนู่นนู่นนู่น
โน่นโน่นโน่น
ก็ถ้าเราถ้าเราอยากจะใช้ก็ใช้แค่นั้นเองฮะ
หนู หนูมันหล่นนะ
ใช่
อืม
หล่นเข้าไป
คือยามที่ไม่มี แล้วโอมาใช้คือใช้เขาได้ไง
ค่ะ
ยามไม่มีก็ใช้ทดแทนกันได้เพราะผมมีอยู่สามต้น
นึกถึงมัน
นั่นคือมะนาวเราทั่วไปมะนาวเปรี้ยวเรา สามต้นสามที่เลย
ติดไม้ติดมือแล้วเนี่ย
ที่ทำกับข้าวนี่ไม่ต้อง
มาติดไม้ติดมือแล้วเนี่ย
ใหญ่
มือมือกาว
หมากพลูเห็นไหมครัวไอ้พลูผมอะ
มือบอลนะแม่ตีเลย
หมากพลู
มือกาว
มีครับ
มีพลูครับพลู
หมากนี่ก็ขึ้นชื่อนะครับหมากที่นี่จะโอ้โหตายายไม่กินแล้วแบบว่า
ได้อะ
หมากระจาย
เขาว่าเขาว่าเขา
เขา
หมา
เคี้ยวอร่อย
กระจาย
กระจาย
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ถมกระจายเลย
ไม่ใช่
ครับครับเดี๋ยว
เขาห่อยังไงเนี่ย
ไม่ไม่
อันนี้ขาย
หอตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอ
ขายทุกขายทุกวันครับก็เลยเลยบางธรรมดาจะเยอะเต็มอย่างนี้
อื ม
โอ้โห
ขายทุกวัน
ดูดูการห่อนี่พ่อห่อตั้งแต่เล็กนี่อ่ะ
เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะ
อืม
ก็เมื่อก่อน
คุณพ่อเป็นคนห่อ
เมื่อก่อนพลาสติกจะบางกว่านี้ใหญ่
ต้นใหญ่นะเนี่ยนะ
ทีนี้ครับตรงนี้ก็จะเจาะรูนะครับ
แต่ช่วงหลังๆมาแดดร้อนด้วยแล้วก็แมง
ฮะ
เวลาสูบสูบน้ำให้กับบ่อปลาปุ๊บ
เยอะก็หนาขึ้น ร้อน
น้ำมัน
แต่ว่าผมอยาก
อ๋อพุ่ง
ยิง
รู้ว่า
มานี่ด้วย
ใช่ครับผมเป็นการรดไปในตัวด้วยครับ
มัน มันปลูกง่าย
อย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
แต่
ฝรั่งเป็น
ครับ
ชมพู่เราเราปลูกปลูกปลูก
เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุด
คือไม่ต้องแบบมารด
ปลูกออกมาก
ลูกไวด้วย
ทีเดียวว่า
เลยนะเหมือน
ลูกไว
แค่ต้นเล็กๆก็ติดแล้ว
นะ
ไปอย่างนี้เลย
ใช่
แล้ว
สูบน้ำไปเท่าไหร่
ทีนี้พอเย็นๆมาปุ๊บไก่อะไรก็จะมานอนต่ออะไรเงี้
ที่สวนไม่เคยครับ
อย่างเงี้ยนะ
ยเป็นที่นะใช่ครับก็เคลียร์ๆได้อีกเป็นการพรวนดินไปใน
ตอนแรกๆผมก็ดันไปไว้มัน เอาไว้มันลูก
พรวนดิน
ตัวตรงนี้
ลูกต้นไม่โตลูกโต
ให้ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย
ครับผมใช่
สุดยอดเลยนะเนี่ย
ก็ก็ดูว่าอย่างข่าเหลืองผมดูกอ ดูกอกอหนึ่ง
มาเที่ยวสวนฝรั่ง
ดู ดูหนึ่ง ลูกกอเดียวนะ
เที่ยวสวน
ไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้จะสวนอะไรครับคุณแม่
เที่ยวเที่ยวสวนฝรั่งแต่ไม่ใช่ฝรั่งนะเนี่ย เที่ยวสวนฝรั่ง
ฝรั่งครับฝรั่งผิวดำครับเอ้าโอ้
ผิวเดียวกันด้วย โอ้ย
พี่น้องกันพี่น้องกันหรือเปล่า
โอ้ยแต่พี่เขาอยู่นี่
โอ้ยเดินตามสวนพี่ทุกวันนะพี่
ได้แดด
เดินเดินตามคลิป
เดินตามคลิปครับ
เดินตามคลิปจนดำหมด ก็ ปีหน้าจะสมบูรณ์กว่านี้ครับอันนี้คือผมแค่เพิ่งเริ่มนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แค่นี้ก็ถือว่าพอนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
อย่างมั้ง
นี่เพิ่งเพิ่งยี่เพิ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะนี่พอยังไม่ได้
เติบโตแล้ว
อันนั้นก็ไปเชียพลู
นะ แกงอ่อม
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่
กบ
อ่อมแล้วก็
อ่าอันนั้นกบอ่ะเพื่อนทำไมกบพออมกบ
แล้ว อ่อมกบแล้วกินกับลาบหมู
อ่าลาบหมูครับ
ลาบปลาดุกประเภทลาบเนี่ยสุดยอดเลย
แหมปีใหม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเขาใหญ่มามาสวนพี่ยาได้ไหม
คนที่จะมารู้จักใช้ชีวิตเนี่ยผมจะเหมือนกับบอกว่าถ้าถ้าจะมาที่นี่คือมาใช้ชีวิตแบบง่ายๆกินอยู่แบบบ้านๆเราแต่แค่มาเก็บบรรยากาศที่อย่างเช่นกางเต็นท์นอน
อืม
ไหมมีบรรยากาศที่เอาเราหาอะไรประกอบอาหารกินกันนั่งกิน
ใช่ใช่
ขอแค่นี้เนี่ยคืออย่ามาแล้วคิดว่าอูมาแล้วเหมือนไปเขาใหญ่มันไม่
อืม
มาก็คือ
ตกปลามาต้มมามา
ครับมาหาปลาเบี่ยงเหบกลางมองหากินเองอย่างนี้นะคือแบบ
อ่าอ่าอ่า โอ้เหลือหมดเลยเนี่ย
โอ้ยชอบ
คือแบบ
สี่พันพี่ใช้ไม่หมด
ผมชอบเลย
ชอบเลยใช่ไหม
แน่เลยหัวละพันละพันพี่ใช้ไม่หมดแน่เลยเนี่ย
คือแบบ ก็ก็ดูแบบขาเครื่องต้มอะไรเรามีหาเองมันมีความสุขเวลาเราทำ
เดินไปเก็บเอง
ไม่ถ้าเราไปมันจะมีแบบเป็นโฮมสเตย์ถ้าเราไปแบบอีกอีกแบบหนึ่งอะเนาะ
อืมใช่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็พร้อมอาหารเครื่องอยู่อะไร
คือคือจริงๆจริงๆคนเริ่มหันมาแนวนี้เยอะ
อืมใช่
คือโฮมสเตย์ก็คือที่เดิมๆโรงแรมก็คือที่เดิมๆ
อืม
ไปครั้งเดียวรู้แล้วรู้ทุกมุมแล้วห้องเป็นอย่างนี้
แย่งกันเลยแหละ
แต่ถามว่าถ้ามามาในลักษณะเนี้ยเมื่อใดที่เราได้มากันเป็นครอบครัวแล้วเอาลูกไปเก็บขาเอาขาขุดยังไง
จองล่วงหน้า
ใครอยู่ไหน
อะฮะแม่ มันเป็นความสุขของครอบครัวที่แบบ
ได้ กิจกรรมด้วยครับ
ใช่เป็นกิจกรรมอย่างน้อยเขาได้รู้ กางมองเป็นอย่างนี้เหรอไม่เคยกางมองเลยในชีวิตเลย
อืม
ผมยังหวานแหไม่เป็นเลยนะเดี๋ยวพี่
สนุก อ่าแล้วสนุก
นี่ก็เรียกว่าตกเอาหมาดำโยนหมาดำลงน้ำ
โอ้โหมาดำอยู่
คืออย่างเนี้ยผมผมอยากให้คนได้สัมผัสอย่างนี้มากกว่า
หวานแหผมยังหวานเป็น
อืมธรรมชาติ
ใช่ครับคือมาได้เรียนรู้เองแล้วก็ลองเอง
วิถีชีวิตนะ
ง่ายๆบ้านๆเพราะว่าพื้นฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยคืออาชีพประมาณนี้
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ผมสร้าง
ถูกถูก
อยากให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หันมาเห็นผมทำให้ดูบ้าง
อืม
อืม
เพราะคนไทยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพื้นฐานชาวนาชาวไร่ชาวเกษตรเรานี่แหละ
อืม
อ่า
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนรวยที่เขามีตังค์เขาอะไรต่างหากไปแล้ว
ธุรกิจ
อ่า
ใช่ครับนั่นแหละคือเรามองมองแค่ภาพพวกนี้มากกว่า ก็เลยผมว่าเอองั้น ผมเลือก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้แล้วกันทำเต็มที่แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะทำแล้วคือของของเรา
อืม อืมอืม ใช่ของเรา
ไม่ใช่ว่าทำแล้วคนจะดูมาดูก็มานั่งเครียดเองโอ้ไม่เอาเหอะ ดูไม่ดูก็เรื่องของคุณแต่ผมทำวันนี้
อืม
มันก็ไปวันนี้ของผมอ่ะผมปลูกไว้ก็ขึ้นของผมไป
อืม อืม
แต่ถามว่าถ้าใครเขาสนใจมีโอกาสได้มาเหมือนน้องเหมือนพ่อกับแม่มาปุ๊บ
อืม
แค่นั้นเองครับเพราะชอบในสิ่งที่เขาทำก็มีโอกาสผ่าน ผมคิดแค่นี้คือเป็นทางผ่านเหมือนที่น้องบอกเป็นทางผ่านปุ๊บ
อืม
มีโอกาสได้ผ่านมาใกล้ๆแล้วอยากเข้ามาเยี่ยมมาชม
อืม
อยากจะแวะแต่เมื่อวานแล้ว
อย่างผมจะแวะแต่วันผมไม่เชื่อว่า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 จะเป็นพี่ยา <laughs> ทักทักเฟซไปไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าตัวปลอมหรือเปล่า
เอาฮะ
ไม่
ดำขนาดนี้ไม่มีปลอมหรอ
เดี๋ยว นี่แหละดำอย่างนี้แหละบางทีเขาก็เอาหน้าหล่อๆมาลงหลอกเรา
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นอย่าง
นั่นเราเหรอ
ไม่แต่
นี้นะ
อ๋อตกลงนี้ผมไม่หล่อใช่ไหม
หล่อจะพูดถึงไงเขามาหลอกหน้าเฟซเราไงพอไปเจอ
ก็เนื่องจากวันนี้นะครับ น้องแวะเวียนมาเยี่ยมอ่าเป็น FC เป็น FC จากอ่าจันทบุรี ก็เลยมาเยี่ยมเยียนสวนนะครับอุทยานบ้านสวนก็เลยช่วยอุดหนุนช่วยอุดหนุนเสื้ออุทยานบ้านสวนไปตัวหนึ่งก็ก็ดีใจครับโอ้อยากจะร้องไห้ด้วยซ้ำ <laughs> ก็ดีใจมากครับโอ้มาไกลมาไกล
โอ้ FC เลยครับ
ไม่ ทำไมไม่เอาน้ำทะเลมาฝากพี่บ้างอะโอ
โอ
โอ้ยข้างหน้าไว้ข้างหน้า
้ย
เขย่าใส่ถุงก็ได้มั้งครับ
จะมี จะมาข้างหน้าอีกเหรออ๋อ
โอ้ถ้ามีโอกาสก็จะมาต่ออีกครับ
โอเค
ครับผมสำหรับเสื้อที่อุดหนุนกันครับผมมามอบให้น้องไปตัวหนึ่งจะใส่ใส่โชว์เลยไหมใส่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ ครับ โอ้เดี๋ยว แก้ผ้าตอนนี้ก็ยังไงอยู่
จะแก้ผ้าแล้วโอ้ ก็โอเคครับในส่วนของอุทยานบ้านสวนก็ขอขอบคุณน้องครับจากจันทบุรีอยู่อำเภออะไรเนาะ
ครับผม อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลยนะอ๋อครับเป็น
ครับผม
FC ติดตามผลงานแล้วก็ได้มาเจอกันจริงๆตัวจริงๆยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยแหละครับ
เลอเลอ
เหมือนไม่เหมือนจะเป็นพี่น้องกันด้วยครับเขาบอกว่าเห็นสีผิวเลยเหมือนจะเป็น
ขย่งเมาขย่งเมา
ติดตามทุกวันครับติดตามทุกวันอย่าลืมครับอุทยานบ้านสวนที่ช่องศิวะ
ครับอ่า อ่า
ศรีแก้วครับ
อ๋อ ก็โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับอ่าโอเคครับอุทยานบ้านสวนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้โอ้
อยากได้
อยากได้ต้องซื้อ
ช่วงก่อนหน้านี้
ฝากติดไม้ติดมืออีกแล้วพี่มือกาวอีกแล้วเนี่ย
ฮะมือกาว
เก่า
มือกาว
ขอบคุณมากมากเลยเออ
ขอบคุณครับไว้เรามีโอกาสผมจะมาเที่ยวอีก
โอเคมีโอกาสได้แวะมาใหม่
ครับก็เดี๋ยว
ครับ
มาอาจจะเต็มพรึบใช่ไหม
ก่อน ก็คือผมเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วทุกอย่างผมจะขยับตลอดอืม
เออ ไม่ต้นมงต้นไม้ก็จะโตขึ้นแล้วก็จะปลูกอะไรก็จะมาหนาแน่นขึ้นนะ
ใช่ครับก็อย่างนั้นแหละคือผมจะเสริมอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะอย่างส้มโอบ้างอะไรบ้างคือคละกันมาฟงมาไฟแซมๆให้พอพอได้มีคือพอได้กินเองแต่ถ้าใครมาถูกจังหวะก็ได้กินไปด้วยเราคิดแค่นี้เองเนี่ยเราก็มีกินของเราเนี่ยแต่ถามว่าถ้าใครมาเยี่ยมมาเยียนแล้วเจอที่เขากำลังติดลูกนี่ก็ได้กินได้กลับแค่นั้นเอง สบายดีเนาะครับอ่าก็
ครับชีวิตมีความสุขมากเลย
ก็อย่างนี้เราก็ยิ้มได้ตลอดยิ้มจนหนวดขึ้นเลยแหละ
ดี
เหลือไม่เกี่ยวกันเหรอไม่เกี่ยวเลย
เอาเกี่ยวเกี่ยวไว้ยิ้มบ่อยไงยิ้มบ่อยขยับบ่อยแข็งแรงก็โอเคนะครับสนุกสนานกันอย่างนี้ครับ
โอเค
อืม
เรา
เนาะ
ครับ
ก็ต้องเดินทางด้วย
พี่จะได้เดินทาง
ครับ
เออ
ต่อเนาะ
โอเค
ครับผม
โอเค
มากเนาะ
ครับผม
มา ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อคลิปต่อไปครับพี่
ตามรอยต่อไป
<laughs> ได้เลยครับผม
ครับคืนครับ
กลัวเมื่อได้อยู่อีกนะเนี่ย
พยายามค่ำคืนเนี่ยแบบ
ได้ปลาดุก
กางเต็นท์นอนกันตรงเนี้ย
เย็นมากครับบรรยากาศคนละเรื่องครับผม
โอเคครับ
ครับครับ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย